คืนเผาผี Ghost Night คลิปนี้สนับสนุนโดย เฟมแฮร์โทนิกผลิตภัณฑ์บำรุงหนังศีรษะ ลดอาการหลุดร่วงของเส้นผม ฟังสดพร้อมกันทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสสองทุ่มครึ่งเป็นต้นไป แล้วไปหลอนกันครับ คุณน๊อตนะฮะอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีครับคุณน๊อตครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับผม
คุณน๊อตครับ วันนี้มากับเรื่องผิดบาปในคราบผ้าเหลือง
ครับผม
อือหือ
ก็คือ อ่า เดี๋ยวจริง ๆ เรื่องเนี้ย เดี๋ยวต้องเกริ่น เกริ่นนำก่อนนิดหนึ่ง เพราะว่าไม่งั้นบางคนอาจจะงง
ครับ
เอ่อ คือจะชวน เอ่อ จะ จะถามว่า คุณแบงค์กับท่านผู้ฟังเนี่ยเคยได้ยินคำว่าเสื้อวัดไหมครับ?
ครับ เสื้อวัดเหรอ
เสื้อวัด เสื้อในคำเนี้ย ก็คือคำเดียวกับเสื้อผ้านั่นแหละ แต่เป็นคำว่าเสื้อวัด
ไม่เคยได้ยิน ยอมรับไม่เคยได้ยิน
ครับผม
ไม่เคยได้ยินฮะ
ใช่ครับ คืออย่างงี้ คำว่าเสื้อวัด เต็ม ๆ ก็คือผีเสื้อวัด
ผีเสื้อวัด
ครับผม ผีเสื้อวัดเนี่ย เป็นความเชื่อของไทยเราทางล้านนา เฉพาะล้านนานะครับ
ครับ
อ่า ว่ากันว่าผีเสื้อวัดเนี่ย คือผีที่ปกปักรักษาบริเวณวัดที่เป็นธรณีสงฆ์ทั้งหมด
อื
อา
ม
ก็เหมือนกับว่าบ้านคนเราอะมีพระภูมิเจ้าที่ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับคุณน๊อต
วัดเนี่ยก็จะมีพระภูมิเจ้าที่เป็นผีเสื้อวัด
อ๋อ คอยปกปักรักษา
ใช่แล้ว
เฮ้ย
คือทำหน้าที่เดียวกัน
เฮ้ยเดี๋ยวนะคุณน๊อต
ใช่แล้วครับ
อันนี้เป็นของทางภาคเหนือใช่ไหม
ครับผม เป็นความ ช เดิมทีเนี่ยเขาเป็นความเชื่อเก่าแก่ของทางล้านนาโดยตรงเลยนะ
เออ เดี๋ยวเหมือน
มาทางล้านนาโดยตรง ไม่ ไม่ถือว่าเป็นความเชื่อทางภาคอื่น เพราะยังไม่เคยมีปรากฏนะครับ คือเป็นความเชื่อของทางเหนือล้านนาเท่านั้น
คือแบงค์คุ้นๆคุณน๊อตว่าแบงค์อะเคยไปวัดวัดหนึ่งแล้วเหมือนแบงค์ได้รับข้อมูลนี้มา
ใช่แล้ว คุ้น ๆไหม?
คือเขาจะสร้างเป็นศาลไม้เล็กๆป่ะ
ใช่ครับ ถูกต้อง
นั่นไงอุ๊ยขนลุกเลยเมื่อกี้แวบเข้ามาในหัวว่าแบงค์อะเคยไปที่วัดทางภาคเหนือ
ถูกต้อง ครับผม ใช่ ๆ
แล้วครูครูบาที่นับถืออะเขาบอกว่ารู้ไหมที่สร้างบ้านไม้เรียงๆกันเนี่ยคืออะไร
คือ ใช่
เขาก็พูดว่าเนี่ยประมาณนี้แหละแต่ผมแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเป็นเสื้อวัดหรือเปล่าแต่ผมรู้ว่าเนี่ยคือเหมือนเป็นเจ้าที่เจ้าทาง ปกปักรักษาวัด
ใช่
โอ้งั้นใช่ละ
ใช่ครับเข้าใจถูกต้องแล้วล่ะ ใช่แล้วครับ
งั้นใช่ละ
คืออย่างงี้ครับ
เออ
เอ่อ ความเชื่อตรงนี้เนี่ย คือจะ เขาว่ากันว่า คือทางล้านนา แต่ว่าทางล้านนาเองเนี่ยก็แพร่มาทางอีสานทางเหนือด้วยนะ คือแพร่มาจากทางลำปาง ทางอะไรทางเนี้ย
โอ
ทาง
้
ทางเนี้ยพอสมควร เพราะว่าวัดที่สร้างขึ้นทางนี้เนี่ย ส่วนใหญ่ คือไม่ได้บอกว่าทุกวัดนะครับ ส่วนใหญ่ท่านจะสร้างศาลสำหรับผีเสื้อวัดเอาไว้ใน ใน ในวัด ภายในวัดด้วยนะ
เออ เนี่ย แบงค์ แบงค์ แบงค์ไปเห็นมาเลยแบงค์ไปเห็นมาเลย
ใช่แล้วครับ แต่ว่า แต่ว่าถ้าเป็นความเชื่อของทางโน้นจริง
เออ ๆ
ๆ เนี่ย เขาจะไม่ได้เรียกว่าศาล เขาจะเรียกว่าหอเสื้อวัด
อืม หอเสื้อวัดนะ
ครับผมเขาจะเรียก ใช่ครับ คือจะนิยมเรียกว่าหอเสื้อวัด ก็คือมีค่าเท่ากับศาลพระภูมินั่นแหละ
อา
เหมือนกันทำหน้าที่เดียวกันเลย
โอ้
นะครับ เอ่อ แต่ทีนี้ความเชื่อเขาจริง ๆ เนี่ย เขาบอกว่าเดิมทีเลยนะครับ ตั้งแต่สมัยพุทธกาล ตั้งแต่สมัย โอ้โฮ แบบดึกดำบรรพ์มาเลยเนี่ยคือเขาบอกว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วเนี่ย ผีเสื้อวัดถือว่าเป็นประเภทเดียวกับผีกะนะครับ
อ๋อ เหมือนเหมือนเฝ้าบ้าน
เอ่อ ผี
คอยเฝ้าบ้าน เฝ้าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับคือผี
เออ
ผีกะในความเชื่อของเขาเนี่ย คำว่าผีกะเนี่ย หมายถึงผีที่ทำหน้าที่อะไรสักอย่างนะ
อืม ครับ
ใช่ คือมีผี เป็นลักษณะของผีที่เขาทำหน้าที่อะไรสักอย่างแบบจำเพาะเจาะจง
ครับ
ดังนั้นเนี่ย ผีกะที่เป็นผีเสื้อวัดในที่เนี้ย ก็คือผีที่ทำหน้าที่ปกป้องพื้นที่ในบริเวณนั้น
อืม
นะครับ ซึ่งเขาบอกกันว่า จะเป็นลักษณะของผีกะที่มีร่างเป็นยักษ์
อืม
ตัวร่างเขาอะจะเป็นยักษ์นะครับ
ครับ
เขาก็เลยเรียกว่าผีกะยักษ์
ผีกะยักษ์
จัดเป็นเทวดาด้วยนะ คือ คือไม่ใช่แบบว่าเป็นผี แต่คือเป็นเทวดาหรือสิ่งศักดิ์ ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในระดับเดียวกับพระภูมิเจ้าที่ทั่วไป
อืม
อย่างเงี้ย
อืมโอ้โฮ
ใช่ครับเพียงแต่ว่าผีเสื้อวัดเนี่ย
ความรู้ใหม่
เขาก็จะทำหน้าที่ปกป้องดูแลวัดและเขตธรณีสงฆ์ของวัดนั้น ๆ น่ะ
ครับ
ทั้งหมดในบริเวณนั้น ซึ่งเขาจะไปไหนไม่ได้นะ
ครับ
ใช่ครับ คือ คือเขาจะอยู่ จ จะอยู่ตรงนั้นน่ะ คือไม่สามารถจะไปไหนได้ตามใจชอบ ก็จะอยู่
ครับ
อยู่ อยู่ สิงสถิตอยู่เพื่อปกปักรักษาพื้นที่เท่านั้น มันก็เลยทำให้เมื่อท่านเหล่าเนี้ย เขาต้องเฝ้าอยู่นาน ๆ เป็นร้อย เป็น สิบ เป็นร้อยปี อย่างเงี้ย
ครับ
มันก็เกิดความรู้สึกเบื่อ แล้วประกอบกับที่ว่าบางทีอะ มันเหมือนกับมันถึงเวลาที่บางท่านอาจจะต้องไปจุติใหม่ หรืออะไรอย่างงี้มั้ง
อืม
ทำให้จะต้องมีการมองหาวิญญาณอื่นมาทำหน้าที่นี้แทน
ครับ
ครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยก็มักจะต้อง
นี่เข้าเรื่องยัง
เป็นการพัด
เข้าเรื่องยังคุณน๊อต
เข้า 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 กำ กำลังเข้าครับกำลังเข้า
เออ อันนี้ถือว่าเราเข้าเรื่องไปเลยเนาะ โอ้ยนะ กับเรื่องนี้อ่ะลุยเลย
ใช่ๆครับถือ ถือเป็นเกร็ดความรู้มาเล่าให้ฟังเปลี่ยนบรรยากาศแล้วกันนะครับถือ
เออ อ่าได้เลย
ถือว่าอย่างนั้นแล้วกันเพราะว่าผม
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกริ่นเสร็จปุ๊บก็ถือว่าเข้าเรื่องไปเลยนะทุกคนนะ โอเค
อา ใช้ได้
มาครับ มาครับ
ครับผม <chuckles> คือไม่ ไม่นานมาก อ่า คือจึง เขาก็เลยบอกว่า เอ่อ เอ่อ วิญญาณอื่นในที่นี้เนี่ย เขาก็เลยมักจะเลือกคนที่ เอ่อ เสียชีวิตใน ในวัดเนี่ยแหละ
ครับ
ซึ่งก็จะได้แก่พระสงฆ์ที่แก่พรรษา
เออ
บางท่านที่ท่านมีความดำรงคงมั่นในศีลในธรรม และมีการปฏิบัติตนที่เคร่งครัดเนี่ย
ครับ
ถ้าหากพระสงฆ์เหล่านี้ท่านมรณภาพเนี่ย ก็ว่ากันว่ามักจะได้รับการคัดเลือกให้กลายมาเป็นผีเสื้อวัดและทำหน้าที่นี้
โอ
ต่อไป้ นะฮะ
อือ
นี่แหละคือที่มาที่ไปและเป็นความเชื่อหลักของชาวล้านนานะครับ
โอ้ ผม
แต่ทีนี้เนี่ย
ครับ
เขาก็จะคือ คือ คือมีการเหมือน เหมือนกับว่า คือเนื่องจากเป็นเหมือน เป็นเหมือนพระภูมิเจ้าที่อ่ะ ก็จะต้องมี มีการไหว้ มีการทำพิธีเป็นประจำพอสมควรนะฮะ ก็คือมีการดูแลเป็นพิเศษเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ย คือวัดทางเหนือเนี่ย เขา เขาจะมีแบบนี้อยู่แล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้มาเข้าเรื่องของเรานะครับ
ครับ
เรื่องราวเนี้ยเป็นเรื่องราวที่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และว่ากันว่านี่แหละท่านน่ะคือผีเสื้อวัดนะครับ
ครับ
เอ่อ เรื่องราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่ได้ยินได้ฟังมาจาก เอ่อ หลวงพี่ท่านหนึ่งนะครับ เอ่อ หลวงพี่ท่านเนี้ยชื่อว่าหลวงพี่ชาญนะครับ ท่านอยู่ที่วัดแห่งเนี้ย ซึ่งเป็นวัดแห่งหนึ่งทางเหนือละกันไม่ระบุนะฮะ
ครับ
เนื่องจากว่าท่านเนี่ยบวชและอยู่ที่วัดเนี้ยมาประมาณ สามสี่ ปีแล้ว มันก็กลางๆอะครับ ไม่ได้นานมาก ท่านเล่าว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งตอนนั้นน่ะ ทางวัดเนี่ย วันหนึ่งก็มีเณรเนี่ยเข้ามาบวชใหม่สองรูปนะครับ โดยทางเจ้าอาวาสท่านเนี่ยของวัดเนี่ยเป็นคนพาเด็กทั้งสองเนี้ยมาบวชเอง
ครับ
เพราะว่าเด็กทั้งสองเนี้ยคือหลานของเจ้าอาวาสท่านเองนะครับ อายุประมาณ สิบเจ็ดสิบแปด ปี ชื่อตั้มกับชื่ออั๋นนะครับ
ครับ
คือตอนนั้นเนี่ยหลังจากที่เขาทำพิธีบวชอะไรต่างๆไปเรียบร้อยแล้ว หลวงพี่ชาญเนี่ยเขาก็มีหน้าที่พาเณรทั้งสองเนี่ยไปเดินเดินคือเดินเดินดูในในวัดนั่นแหละว่าตรงไหนคืออะไรยังไง แล้วก็พาไปพักในกุฏิที่เขาเตรียมห้องไว้ให้อะนะครับ
ครับ
ตอนนั้นเนี่ยขณะที่คุยคุยกันไปเนี่ย หลวงพี่ชาญเขาก็สังเกตแล้วว่า เฮ้ยทำไมสองเณรเนี่ยบุคลิกเขาแปลกๆ คือเขาดูค่อนข้างตุ้งติ้งอ่ะ
อืม
เออ ดู เอ๊ะ ทำไมดูพูด พูดจาไม้มืออะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะ
อือ ๆ ๆ
เขาก็แปลกใจนิดนึง แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอก เออ ถ้าเกิดเขา เขาจะเป็นโน่นเป็นนี่เป็นกระเทยก็ ก็ช่างเถอะ ก็ถือว่า อ่ะ มาบวชก็ ก็นั่น ก็นั่นกันไปแหละ คง คงไม่มีอะไร ตอนตอนนั้นหลวงพี่ท่านก็คิดอย่างนั้นนะนะ
ครับ ครับ
แต่พอผ่านวันแรกไปเนี่ย เณรทั้งสองเนี่ย เขาก็ ก็ทำกิจวัตรกันไปตามปกติออกไปบิณฑบาตตอนเช้าทำวัดเช้าอะไรอย่างเงี้ย แต่ทีนี้เนี่ยที่สังเกตอีกอย่างที่เริ่ม เริ่มเห็นชัดเนี่ย คือเณรทั้งสองเนี่ย เริ่มมีการแต่งหน้า
อืม
<chuckles>
อืม
เริ่ม เริ่ม เริ่มมีการ คือหน้า หน้าจะนวลเนียน เอ่อ แล้วก็ปากเนี่ยดูแดงเรื่อ ๆ นะครับ เริ่มเริ่มมีเมกอัปมาแล้ว
อือ ๆ ๆ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย แล้วทีนี้เนี่ย มันพอเวลามันยิ่งผ่านไปอีกอะ ทีเนี้ยญาติโยมเขาก็เริ่มพูดกันแล้วว่า "เฮ้ย ทำไมเณร สอง คนเนี้ยดูแปลก ๆ อะ คือดูตุ้งติ้ง แล้วก็ดูไม่ค่อยสำรวมอะ
อืม
งี้มันจะดีเหรอ" เนี่ย ชาวบ้านเขาก็เริ่มพูดแล้ว
ครับ
เพราะว่า เพราะว่าคือเวลาออกไป อะไรอย่างเงี้ย ชาวบ้านเขาก็เห็นอยู่อะ ทีนี้เนี่ยหลวงพี่ชาญแกก็ไม่สบายใจแล้ว ก็เลยลองไปปรึกษาท่านเจ้าอาวาสเรื่องนี้ แต่ว่าท่านเจ้าอาวาสเองอะแกก็พูดปัด ๆ อะนะว่า "เออ ก็ลองอยู่ ให้มันอยู่สักพักแล้วกัน เดี๋ยว
อืม
จะพยายามช่วย ๆ กันขัดเกลาให้มันตั้งใจอะ ให้มันสำรวมกว่านี้เถอะ
ครับ
ยังไงก็ช่วย ๆ กันก่อนนะท่าน ส ช่วย ๆ กันสั่งสอนมันไปก่อน" ก็เนี่ยท่าน ท่านก็พูดประมาณเนี้ย หลวงพี่ชาญแกก็ "เฮ้ย เอาไง ดีวะ" ประมาณเนี้ยนะครับ แต่โอเค ท่าน ท่านก็เข้าใจ ก็เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวลอง ลองดู ดูกันไปก่อน แต่ทีนี้เนี่ยพอดูไปเนี่ย พฤติกรรมก็ไม่ได้ดีขึ้นอย่างที่หวังแฮะ ก็ยังแบบนู่นนี่ หนักเข้าอะ พอแย่ลงหนัก ๆ คราวนี้ถึงขั้นแอบหนีออกไปจากวัดตอนกลางคืนเลยนะ
ครับ
ซึ่งก็คาดว่าจะหนีออกไป แล้วที่ซ้ำร้ายคือแอบเปลี่ยนจีวรเป็นชุดผู้หญิงเขาเว้ย เสียอย่างงั้นน่ะ
อืม เหมือน อ อ แอบออกไปเที่ยว
เออ แล้วก็ปีนกำแพงวัดกันออกไป
เออ
ก็เชื่อ คือเชื่อว่าคงมีกลุ่มเพื่อนน่ะ เอามอเตอร์ไซค์หรือเอารถอะไรมารับอะ แล้วไปเที่ยวด้วยกัน
ครับ
แล้วก็กลับมาช่วง ช่วงแบบประมาณตี สอง ตี สาม อย่างเงี้ย
อืม
เออ หลวงพี่ชาญท่านก็บอกอยู่อย่างงี้ไม่ไหวนะ ก็เลยท่าน ท่านก็เลยต้อง ต้องออกปากเตือนน่ะ เออ เตือนก็มี เอ่อ ขึ้นไปเตือน คือ คือไปหาที่ห้องบนกุฏิอะนะครับ
ครับ
แต่ว่าทั้ง สอง เณรเนี่ยก็ไม่ได้ฟังเลย บอกว่า "โอ๊ย หลวงพี่เรื่องมันแค่นี้เอง
อืม
ไม่มีใครรู้เห็นหรอกรับรอง เพราะว่าไปตอนดึก แล้วก็ไม่ กลับ กลับมาก็ไม่ ไม่ทันเช้าหรอก"ก็แก้ตัวกันไปอะนะ
ครับ
หลวงพี่ท่านก็ <sighs> ทำใจเว้ย หลานเจ้าอาวาสอะจะพูดอะไรมากมันก็ไม่ใช่เรื่องเนาะ
อืม ครับ
อะไรประมาณเนี้ยครับ ท่านก็หนักใจ แต่ทีนี้วันนั้นน่ะ พอ พอท่านกลับออกมา คือกุฏิเนี่ยเขายกพื้นสูงเนาะ แล้วเขาก็จะเป็นระเบียงอยู่ด้านหน้าห้อง แล้วก็มีหลายห้องอะ ประมาณเนี้ย
ครับ
ตอนออกมาจากห้องอะ หลวงพี่ท่านเห็นแล้วว่า มีพระ พระแก่ ๆ ชราท่านหนึ่งอะ
อืม
ยืนอยู่ข้างล่าง แล้วก็มองขึ้นมาที่ ที่ห้องกุฏิเนี้ย แล้วมองแบบมองไม่พอใจ ท่านก็เห็นแล้ว แต่ท่านไม่คุ้นหน้าของพระท่านเนี้ย แต่ก็ไม่ได้อะไรมาก ก็คิดว่าอาจจะเป็นพระที่เผอิญว่าท่าน เอ่อ มาเยี่ยมมาหาท่านเจ้าอาวาส หรือมา มาธุระอะไรที่วัดหรือเปล่า
ครับ
ท่านก็เลยไม่ได้ใส่ใจนะครับ เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไป ทีนี้พอหนัก ๆ เข้าเนี่ย ก็ยังเป็นอย่างเงี้ยอยู่เรื่อย ๆ อีก อีกหลายวันเหมือนกัน
อืม
จนอยู่ดี ๆ วันหนึ่งอะ ขณะที่ท่านนอนไปแล้วล่ะ ก็มีเสียงแบบจำ เอ่อ เป็นเสียงมาจากทางกุฏิเนี้ยครับ ส เป็นเสียงกรี๊ดลั่นแบบกรี๊ด กรี๊ดเลยอะ
อืม
พระท่านอื่น ๆ ในวัดก็พากันแตกตื่นว่าเกิดอะไรขึ้น แล้วก็รีบ รีบมาดูที่กุฏิว่าเกิดอะไรขึ้นอะนะครับ พอ พอมาถึงเนี่ยก็พบว่าประตูกุฏิห้องของทั้ง สอง เณรเนี่ยเปิดอยู่ แล้วก็มองเข้าไปก็เห็นเณรตั้มเนี่ยนั่งขด ขดคุดคู้อยู่เลย ตัวสั่นเทาปิดหูปิดตา แล้วก็ร้องว่าผีหลอก ผีหลอกอยู่อย่างงั้นน่ะ ครับ เขาก็เลยพา พาเณรตั้มเนี่ย แต่ตอนนั้นไม่เจอเณรอั๋นนะ ไม่รู้เณรอั๋นไปไหน ก็เลยพาเณรตั้มเนี่ยเข้าไปที่พระอุโบสถให้ไปนั่งอยู่หน้าพระประธานเลย ส่วนทางเจ้าอาวาสท่านเนี่ย ท่านก็เลยมาถามว่าเกิดอะไรขึ้น เณรตั้มเขาก็เล่าว่า ตอนนั้นน่ะเขาอะกลับมาจากข้างนอกแหละ แล้วกำลังกลับมาที่ห้องเนี่ย มาเปลี่ยนชุดแล้วก็เตรียมจะนอนแล้ว แต่อยู่
อืม
ๆ อะตอนนั้นน่ะ มีเสียงออกมาจาก มีเสียงดังมาจากหน้าห้อง หน้าห้องเขาอะ ใช่ครับ เป็นเสียงดังมาจากหน้าห้องเขาอะว่า "พวกมึงจะทำแบบนี้ได้ยังไง
อืม
มึงเป็นเณรทำไมหนีออกไปเที่ยวกลางคืน" คือฟังเสียงเนี่ยเป็นเหมือนพระ พระชรา
ครับ
พระแก่ แก่หน่อยที่ คือเขาก็ไม่ ไม่คุ้นเสียงนะ สอง เณรเนี้ยก็ไม่คุ้นเสียง ก็งงว่าเสียงใครนะครับ เขาก็เลยตะโกนกลับไปว่า "แล้วเนี่ยมายุ่งอะไรด้วย ฉันจะทำอะไร แล้วลุงมาเกี่ยวอะไร เมาหรือเปล่า
อืม
ดึกแล้วกลับไปนอน" ก็ เขาคงนึกว่าไม่พระก็คงเป็นลุงหรือใครสักคน อาจจะเป็น เอ่อ สัปเหร่อหรือใครในวัดน่ะ
ครับ
เออ มายุ่งด้วยประมาณนั้น เขา อ สอง เณรนี้ก็เลยออกปากไล่นะครับ พอสิ้นสุดคำพูดของเณร เณรอั๋นเนี่ย ที่เขาตะโกนกลับไปอะ
ครับ
ก็เป็นเสียงตะโกนกลับมาทันทีว่า "พวกมึงทำผิดวินัยสงฆ์นะ มึงต้องสึกออกไป อย่ามาบวชให้แปดเปื้อนศาสนา
อืม
วัดนี้ไม่ต้อนรับพวกมึงนะ"
ครับ
เออ ประมาณนี้ครับ เป็นเสียงประมาณนี้ แต่ว่าแทนที่เณรอั๋นจะหยุด ก็เถียงกลับไปอีก ก็บอกว่า "โอ๊ย ลุง ลุงเป็นเจ้าของวัดเหรอ หรือลุงเป็นผู้คุ้มกฎ หรืออะไรยังไง ไป ๆ ลุงดึกแล้ว" เขา เขาก็ว่าประมาณเนี้ยนะ "ไป ๆ ลุงดึกแล้วคนจะหลับจะนอน" อะไร ๆ ก็ว่าปะ ปะ ไปประมาณเนี้ยครับ แต่ทีนี้พอเณรอั๋นพูดคำนี้ไปอะ เสียงหยุดไปนิดหนึ่ง แล้วเขาก็เป็นเสียงกลับมาอีกว่า "ได้ งั้นพวกมึงจะลองดีกับกูใช่ไหม?"
อืม
จากนั้นน่ะ เณรอั๋นน่ะ ขณะที่เณรอั๋นน่ะเขามองประตูอยู่อะ ก็ปรากฏว่าเป็นหน้า ทะลุผ่านประตูเข้ามาเลย
หน้าทะลุผ่าน ต ประตู
ใช่ เป็น เป็น เป็นหน้า เป็นหน้า เขาบอกว่าเป็นหน้าของ น่าจะเป็นพระ เพราะว่าหัว หัวโล้น
เออๆ
แล้วก็คือเป็นพระแก่ เขา เขารู้สึกว่าเป็นพระแก่ แต่หน้านั้นน่ะมัน มันแบบซูบตอบแบบเหมือน เขาบอกมันเหมือนศพไปแล้วอะ
ครับ
แล้วก็ค่อย ๆ ผ่านทะลุเข้ามา ผ่านแล้วก็กลายเป็นร่างเป็นตัว ค่อย ๆ ผ่านทะลุจากประตูนั้นน่ะ เพราะเขาไม่ได้เปิดประตูไง แล้วเขาก็ทะลุ ทะลุ ทะลุมาทั้งตัวเลย
อืม
แล้วก็มายืนชี้หน้า
อือ
บอกว่า "เนี่ย มึงจะลองดีกับกูให้ได้ใช่ไหม
อืม
ถ้ามึงบวชแล้วมึงไม่รักษาศีล ไม่รักษาวินัยกันแบบนี้ มึงสึกออกไป ถ้ามึงไม่สึกกูจะหักคอพวกมึงให้ตาย
ครับ
" โอ้โฮ พูดขู่อย่างงี้เลย
อืม
เท่านั้นแหละ สองคนเนี้ยช็อก เณร สอง คนนี้ช็อก แล้วก็คือเณร เณร เอ่อ เณรอีกคนชื่อเณรตั้มอะนะครับ เขาก็ทรุดลงไปเลย ทรุดลงไปเลย แล้วก็คือช็อกไปเลย จากนั้นเนี่ยพอพูดจบร่างก็ค่อย ๆ ร่างนั้นน่ะที่เข้ามาอะ ก็ค่อย ๆ เลือนหายไป
ครับ
ครับ แล้วทีนี้เณรอั๋นเนี่ยช็อกมาก คือตัว ตัวแข็ง แล้วจากนั้นเนี่ยพอ พอเริ่มได้สติก็กรี๊ด กรี๊ดลั่น แล้วก็วิ่ง วิ่งเปิดประตู แล้วก็หนีออกไปเลย
อืม
นะฮะ ก็ทิ้ง ทิ้งให้เณรตั้มอะนั่งกองแล้วก็ขดตัวอยู่อย่างงั้นน่ะ จน จนหลวงพี่กับคนอื่น ๆ น่ะ ตามเข้ามาเห็นตรงนั้น อันนี้คือเหตุการณ์จากปากของเณรตั้มที่เขาเล่าให้ฟังอะนะครับ
ครับ
ทีนี้ท่านเจ้าอาวาสท่านก็เลยร้องอ๋อขึ้นมา บอก "อ๋อ แสดงว่าพวกมึงโดนแล้ว"
อืม
เออ ซึ่งพอพูดคำนี้เนี่ย หมายความว่าท่านน่ะต้องรู้อะไร ท่านเจ้าอาวาสอะท่านต้องรู้อะไร
ครับ
นะครับ ท่านเจ้าอาวาสท่านก็เลยบอกว่า "ที่มึงเจอเนี่ย ก็คือผีเสื้อวัดนั่นแหละ"
อ๋อ
ท่านไม่พอใจความประพฤติพวกมึง
ครับ
เออ แล้วท่านก็เลยเล่าว่า เดิมทีอะ เมื่อก่อนเนี้ยเคยมีพระท่านหนึ่งที่ท่านมร มรณภาพไป แต่ท่านมรณะไปประมาณ สามสิบ กว่าปีแล้วได้แล้ว
ครับ
ครับผม
ครับ
ท่านก็เลย แล้วท่านก็บอกว่า เนี่ย แต่ว่าพระ พระ พระท่านเนี้ย วิญญาณท่านก็ยังอยู่ที่นี่ ก็คือเป็นผีเสื้อวัดเฝ้าอยู่ที่นี่ ก็คือหอ หอเสื้อวัดที่อยู่ที่ตรงใกล้กับหน้า หน้า หน้ากำแพงวัดตรงนั้นแหละ
ครับ
เพราะที่วัดนี้ก็มีหอเสื้อวัดอยู่
ครับ
แล้วก็ต้องทำการ เอ่อ เหมือนกับกราบเซ่นไหว้อะครับ อยู่เรื่อย ๆ อยู่แล้ว อะไรประมาณนี้
อืม ครับ
แต่ทั้ง สอง เณรเนี่ย สุดท้ายก็ต้องสึก เพราะว่าท่านขู่ไว้แล้วว่า ว่าไม่ยอม แล้วก็คือถ้ายังจะกล้าบวชต่อเดี๋ยวจะมาหักคอ
อื้อฮือ
ก็เลยไม่มี ใครกล้าเสี่ยง
ก็เลยสึกออกไปเลย
ประมาณนี้ครับ ใช่ ก็เลย ก็เลยต้องรีบสึกกันออกไป
ครับ
ประมาณนี้ ก็เรื่อง เรื่องราวก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไม่มันไม่มีอะไรมาก
โอ้
แต่ผมว่าน่ากลัว
เรื่องนี้น่าสนใจ
แต่ผมว่าน่ากลัว <chuckles> น่ากลัวตอนที่ทะลุประตูมาได้เนี่ยแหละ
ใช่ ไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องการ
คือโหดมากนะ
ถูกทะลุประตูเนี่ย เมื่อ เมื่อสมัยก่อนที่ผมแบบว่าอยู่มหาลัยอะ ไอ้ตึกที่ผมอยู่หออะ เขาก็เคยเจอนะ อะไรที่มันทะลุอะไรแบบเนี้ย ทะลุหน้า ทะลุตัวอะไรออกมาเนี่ย การที่เราเจอผีแบบทะลุห้องเข้ามาเนี่ย
ครับ
ผมว่ามัน <chuckles> มันน่ากลัวกว่าเจอปกตินะคุณคุณน๊อต
มัน มันเหนือคาดหมายอะ
เออ
คือ คือแล้วเนี่ยท่านค่อย ๆ ผ่านเข้ามา ทีแรกโผล่หน้าเข้ามาก่อน แล้วก็ค่อย
เออ
ๆ ผ่านเข้ามา คือท่านโกรธไง คือ คือทีแรกท่าน
ใช่
ท่านก็คง คงจะแค่อยู่หน้าประตูแล้วพูดนั่นแหละ
อืม
แต่ทีนี้พูดแล้วมันไม่ฟังไง ก็เลยทะลุเข้ามา
ครับ
<chuckles>
โดน
เข้ามาชี้หน้าให้ตรง ๆ นี่เลย มึง
เออ
คือเหมือน เหมือน เหมือนกับว่าอย่างงี้ไหม เหมือนกับว่าทีแรกท่านก็เจต เจตนาจะแค่เตือนน่ะ เออ แต่ทีนี้มัน
ใช่ครับ
มัน มันไม่ฟัง มันไม่ลดลาวาศอกเลยอะเด็กอะ
อา โดนท้าทายไง
ก็เลยเอา เอา เอาเต็ม เอาเต็มเวอร์ชันไปเลยแล้วกัน
เออ
<chuckles>
หลอนไปเลยครับ
ประมาณนี้ครับ
ถึงกับถึงกับ
ประมาณนี้
ถึงกับสึกไปเลย แต่เรื่องผีเสื้อวัดนี่น่าสนใจ
ใช่
วันเนี้ย
ใช่ครับ
นอกจากเรื่องเล่าที่มีความน่ากลัวแล้วเนี่ย ไอ้ความรู้เรื่องเกี่ยวกับผีเสื้อวัดเนี่ย ของทางล้านนา ของทางภาคเหนือแหละ ผมก็เชื่อว่ามีหลายคนที่จะได้ความรู้ใหม่ ๆ นี้จากคุณ คุณน๊อตไป ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยน่าสนใจว่า
ครับ
จริง ๆ แล้วอะเหมือนครูปกครองของโรงเรียน ใช่ไหม เวลาพระ
คือ
เวลาเณร
ใช่ครับ
ทำอะไรไม่ถูกต้อง ม ม อ่า บบางทีอาจจะไม่ตื่นไปบิณฑบาต
ใช่ครับ
หรือทำอะไรไม่ถูกต้องในวัดเนี่ย
ใช่
ก็จะมีคล้าย ๆ แบบฝ่ายปกครอง
ใช่ครับ
เออ มาคอยสอดส่อง มาคอยเตือน มาคอยดู ซึ่ง
ใช่
จะทำหน้าที่ได้ดีกว่าแบบมนุษย์ไง
ๆ
เพราะว่า เพราะว่าท่านเป็นแบบเหมือนเป็นวิญญาณ เหมือนเป็นเทวดาอีกระดับหนึ่ง นี่ไง ก็สามารถทะลุห้องได้เลย <chuckles> <chuckles> จาก จากการเตือนด้วยเสียงก็สามารถทะลุห้อง
นะ ใช่
ให้
ๆ
ให้กลัวมากยิ่งขึ้นกว่าเดิม ถาม
คือพูดดี ๆ แล้วไง ไม่ฟังไง
เออมันไม่ฟังไง
เอาเสีย <chuckles> คือ คือ คือผมมองว่าอย่างงี้นะ
เออ
มันเหมือนกับว่า คือเดิม เดิมทีเนี่ย คือพระ พระท่านที่ ที่ท่านอายุมาก ๆ ชราภาพแล้ว อย่างเงี้ย คือบางทีท่าน ท่านก็เป็นอย่างเงี้ย ท่านก็แบบว่าเหมือนเคร่งครัดในวินัยสงฆ์
อืม
เคร่งครัดในอะไร ศีลในธรรม อย่างเงี้ย แล้วคือมันเป็นเหมือนเจตจำนงสุดท้ายก่อนท่านจะเสียอะ
ครับ
ก่อนท่านจะมรณภาพ อย่างเงี้ย
ครับ
แล้วจิตท่านน่ะ มันเหมือนกับว่ามันผูกอยู่กับวัดอะ พอท่านเสียในวัด
ใช่ครับ
พอมรณภาพอยู่ในวัดเนี่ย
ครับ
วิญญาณท่านก็เลยเหมือน เหมือนกับไม่ไปไหนด้วยแหละ
ครับ
วิญญาณท่านก็เลยอยู่ ยึดติดอยู่กับวัดน่ะ แล้วก็คอยเฝ้าดู คอยดูแลความ เขาบอกว่า เอ่อ ค ถ้าเป็นความเชื่อเนี่ย คือเวลาวัดเขาจะจัดงานเอย หรือจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณ
ครับ
คุณแบงค์ คือเขาก็จะแบบ
ครับ
วัดเนี่ยเขาจะต้องมาไหว้ที่ ที่หอเสื้อวัดก่อนนะ คือเวลาจะจัดงานวัดหรือมีพิธี อะไรอย่างเงี้ย หอเสื้อวัดเนี่ยจะเป็นจุดที่เขาจะต้องมาทำการเซ่นไหว้ก่อนเสมอ เพื่อให้งานพิธีหรืองานวัด หรืออะไรก็ตามที่จัดขึ้นน่ะ
อืม
ผ่านไปได้ด้วยดี
ครับ
คือเหมือนกับให้ปกปักคุ้มครอง อะไรประมาณนี้ด้วยครับ
อืม
ก็คือเขาให้ความสำคัญนะ
ครับ
อา ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
ก็เหมือนไหว้เจ้าที่เจ้าทางอะเนาะ ก่อนที่จะทำพิธีมงคล
ใช่ๆใช่
หรือว่าพิธีสำคัญ เออ เป็นความรู้ใหม่ๆ ต่อไปเนี่ย
ใช่
ถ้าแบงค์ไปที่ภาคเหนือเนี่ย ส่วนมากเนี่ยแบงค์ไปทำบุญที่ภาคเหนือบ่อย เพราะว่าครูบาที่ผมนับถือเนี่ยอยู่ทางภาคเหนือ
ใช่
ผมก็จะคอยสังเกตละ หรือว่าไปสอบถาม
ใช่
แล้วว่า เฮ้ย ที่นี่มีผีเสื้อวัดหรือเปล่า เพราะว่าผมฟังเรื่องราวจากคุณน๊อตเนี่ย เออ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่สำหรับผม แล้วก็น่าสนใจมากๆเลยคุณน๊อต
ใช่
คุณน๊อตวันนี้ขอบคุณมากๆนะแล้วมีอะไรที่อยากฝากเพิ่มเติมให้กับชาวฮุกไฟไหม
ครับผม
วันนี้
อ๋อ ก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษครับ ก็ ก็คือคอยแซวคุณแบงค์อยู่ในแชตบ้างอะไรบ้าง อย่างเงี้ย ก็นึกอยากจะมาเล่าบ้างอะไรก็
เหรอ
แต่วันนี้อาจจะเล่า เล่าไม่ค่อยดี นะ ขออภัย
เฮ้ย โอเคโอเคเลยคุณน๊อตชื่ออะไรอ่ะ
ตื่นเต้นนิดหนึ่งอะพอ พอ
ใน YouTube Live อ่ะ
พอมาเล่าที อ๋อ Naughty นั่นแหละครับ <chuckles>
คุณอ๋อ คุณน๊อต โอ้ คนนี้เหรอ โอ้โห
คนนี้แหละ คนนี้แหละ
คุณน๊อตคุณน๊อต แม่เราเป็นคนคุ้นเคย นี่คุณ คุณเป็นคนตั้งฉายาให้ผม ใช่ไหม โอ้โห
<laughs>
คุณน๊อต โอ้ ก็ไม่บอกตั้งแต่ตอนแรกนะ
โอ้
คนนี้นะ ชาวฮุกไฟคือคุณน๊อตซี่นะครับ ตั้งฉายาให้ผมว่าแบงค์สัมผัสวิญญาณอะไรคือเขานะฮะ เฮ้ย คุณน๊อต
แม่เหล็กดูดวิญญาณ
เออไม่ ผมดีใจมากเลยอะที่ผมได้คุยกับคุณน๊อตที่ผมไม่รู้เนี่ย
<chuckles>
เฮ้ย ขอบคุณคุณน็อตมากๆขอบคุณคุณขอบคุณคุณน็อตมากๆ
ก็ดีดีใจเหมือนกันครับเราดี ดีใจเช่นกันครับ ๆ ขอบคุณเช่นกัน เพราะว่าได้คุยกันสักที คือ คือจริง ๆอะส่วน
เออน่ารักว่ะ
ส ส่วนตัวอะมีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเยอะนะ
เออ
แล้ว แล้วคือไอ้เราอะก็ไม่ได้เล่าเรื่องผีเก่งเหมือนคนอื่นเขาไง แต่เราอะจะเล่าไอ้พวกเกร็ด คือผมอะเผอิญว่าผมชอบ ชอบฟังเยอะ ไอ้พวกเกร็ด
เออ ๆ ๆ
เกี่ยวกับเรื่องอะไรปลีกย่อย อย่างเงี้ย
ครับ
เออ ผม คือ คือผมจะค่อนข้างรู้เยอะ อะไรอย่างเงี้ย
เออ
บางทีก็ เออ อยากไปเล่าให้ชาวบ้านเขาฟัง แต่คือเราเล่าเรื่องผีตรง ๆ ประสบการณ์ อย่างเงี้ย เรา เราไม่ค่อยรู้ เราเล่าไม่ค่อยดีหรอก แต่ แต่คือ เออ ถือ ถือว่าเป็นเปลี่ยนบรรยากาศว่า คือทุกคนก็ฟังกันแต่เรื่องผีอะเนาะ
ครับ
แล้วก็กลัวกันอย่างนู้นอย่างงี้กัน กันเยอะแล้ว คือ คือบางทีมา
เออ ๆ ๆ ๆ
มาลอง ลองมาฟังพวกเกร็ดความรู้ หรืออะไรอย่างเงี้ย เพิ่มเติมก็สนุกดีนะ
สนุกดีครับ
ผมว่าคืออะไรที่ไม่เคยรู้อะ
จริง
มันก็ว้าวเหมือนกันนะ เออ บาง เฮ้ยเออว่ะ
ใช่
เคยรู้เลยเรื่องนั้นเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ย ครับผมประมาณนี้
เออ ขอบคุณ คุณน๊อต ขอบคุณมาก ๆนี่ผมไม่รู้นะเนี่ย
โอเค
ดีมาเปิดเผยตัวตนตอนสุดท้าย
<laughs>
เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อในแชต
<chuckles> ครับ ๆ
อยู่กันยาว ๆ นะคุณน๊อตค่ำคืนนี้
ครับ อยู่กันยาวๆครับๆๆครับ
ขอบคุณมาก ๆขอบคุณมาก ๆขอบคุณจากหัวใจ
ขอบคุณเช่นกันนะครับ
น่ารักเสมอสำหรับคนนี้
ครับขอบคุณสำหรับการรับฟังครับผม
ขอบคุณมาก
ครับ
ๆ เป็น
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมีอะไรเดี๋ยวจะไปเล่าใหม่ <chuckles>
ได้เลยคุณน๊อต
ครับผม
คุณน๊อตคุณน๊อตไม่ต้องกลัวว่าตัวเองจะเล่าไม่ดีนะ
ๆ
คุณ คุณน๊อต ผม ผม ผมชอบอย่างหนึ่งคือน้ำเสียงของคุณน๊อต น้ำเสียงคุณน๊อตดีมาก
ครับ
จังหวะน้ำเสียงคุณน๊อตจะเป็นนักเล่าที่ดี มีจังหวะของตัวเอง
โอ้โฮ ขอบขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเราเจอกันในแชต โอ้ ผมเจอตัวแล้วผมหาตัวมานานแล้ว
ครับได้
ขอบคุณมากครับคุณน๊อต
<laughs>
สวัสดีครับผม
ครับขอบคุณเช่นกันครับครับผม
ครับสวัสดีครับ
คืนสุดท้ายก่อนที่เป็นคืนเผาผี ความแค้นมันคูณทวี วันนี้ต้องเจอแบบฉัน จะได้รู้ว่าที่ฉันเจอมันทรมาน จะตามหลอกหลอนชั่วกับชั่วกัน ให้มันตายไปตามตามๆฉัน